สวัสดีครับ ผมตู่นะครับ วันนี้มีโอกาสเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับ DC ของ Oasis มาอธิบายเจาะลึกเลย เพราะว่าเรามี Product เข้ามาในซีรีส์ใหม่อีก 2-3 ตัว ถือโอกาสมาคุยใหม่อีกสักรอบหนึ่ง ตัวใหม่ล่าสุดที่วันนี้อยากจะเอามาโชว์ก็คือ 12 โวลต์ เราเรียก 12 โวลต์ก็คือเนื่องจากมันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 4 เซลล์ เซลล์หนึ่ง 3.2 โวลต์ นั่นจริงๆ แล้วแรงดันใช้งานตัวนี้อยู่ที่ 12.8 โวลต์ ในซีรีส์ใหม่ของ Oasis ทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เซลล์รุ่นเดียวกันหมดนะฮะ เป็นเซลล์ของ CATL เนื่องจากว่าเราซื้อกับเขาเยอะ เราก็เลยเลือกเอามาใช้งานเอามาประกอบเป็นแบตที่สามารถจะเอามาใช้ทั้ง 12 ระบบ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ แต่ว่าแบตเตอรี่เซลล์ข้างในเนี่ยจะเป็นขนาดเดียวกันหมดก็คือ 280 แอมป์อาวตัวแรกสุดเลยคือที่เราให้ทางเมืองนอกประกอบให้เราเนี่ยก็คือตัวแรกตัวนี้ถามว่าผมต่างกับคนอื่นยังไง อันแรกเลยก็คือเรามีกล่องตัวนี้กันน้ำ 100%แต่กันน้ำตัวนี้นี่หมายถึงกันน้ำฝนกันน้ำสาดนะฮะไม่ได้กันน้ำจุ่มคือเป็น IP65 connector ที่ให้มาเป็น connector กันน้ำ connector ตัวสีดำสีส้มตัวนี้กันน้ำนะฮะใช้กับสายไฟเข้าสายได้สูงสุดถึงเบอร์ประมาณ 50 หรือ 75 ผมไม่แน่ใจ เป็นสายเป็น connector ให้มาในชุดเลย แล้วก็นี่คือบวกลบบวกกับลบเข้ามา แล้วก็มีขั้วต่อ connector ตัวนี้ออกมาเพื่อต่อกับจอ จอตัวนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตบอกกระแสไหลเข้าออกบอกแรงดันแบตเตอรี่ ทุกอย่างมาในชุดหมดเลย รวมถึงสวิตช์ power เราสามารถปิดเปิดแบตได้ มีสวิตช์มาในชุดนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเป็น 12.8 โวลต์ ความจุนะ 280 แอมป์อาวความจุถ้านับเป็นกิโลวัตต์อาวก็คือ 3.6 กิโลวัตต์อาวทีนี้ผมจะดูสเปค BMS ให้นะ วันนี้ต้องเปิดโพยนิดนึง เพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะ ผมเริ่มจำสเปคไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่ชัวร์ BMS ที่ใส่มาในตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด 140 แอมป์ดึงกระแสได้สูงสุด 140 แอมป์เหมือนกันครับชาร์จ discharge ที่ 140 แอมป์น้ำหนักลูกนี้อยู่ประมาณ 29 กิโล ตัวนี้เป็นตัวบอกเลยนะครับว่ามันแอมป์เต็มจริงๆ เพราะมันหนักมาก 82 โวลต์ 29 กิโล พร้อมใช้เลย ไม่ต้องไปนั่งประกอบ ไม่ต้องไปสั่งพับกล่องที่ไหนแหละ ซื้ออย่างนี้ไปต่อสายใช้ได้เลย จะไปทำเป็นชุดจ่ายไฟไปเข้าไปซื้ออินเวอร์เตอร์ที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เราขายแยกให้เลยนะฮะเป็น 12 โวลต์ 3.6 กิโลวัตต์อาวลูกแรกนะ ถัดมาลูกที่ 2 ก็เหมือนตัวนี้เนี่ยเคยพูดถึงละ แต่ไหนๆเราจะมาพูดให้ครบซีรีส์วันนี้เนี่ยก็เลยเอามาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าจะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงในส่วนลูกที่ 2 ลูกที่2เนี่ยเป็นขนาด 8 เซลล์อนุกรมกัน 8 ลูก 3.2 คูณ 8 ก็คือเป็น 25.6 โวลต์ แอมป์คือเท่ากันก็คือต่อเซลล์คือ 280 แอมป์อาวเพราะฉะนั้นคือพอเราต่อกัน 8 ลูกก็คือยังเป็น 280 แอมป์อาวแรงดันอยู่ที่ 25 25.6 โวลต์ ตัวนี้เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยผมเรียกตัวนี้ว่า 7.1 กิโลวัตต์นะ แต่เนื่องจากว่ามันมีเศษเยอะแล้วก็ซีรีส์ใหม่มาเนี่ยมันเป็น 3.58 ผมปัดขึ้นเป็น 3.6 ผมก็เลยตัวใหม่เนี่ยผมขออนุญาตเรียกจากเดิมที่เราเรียกรุ่นนี้ว่า 7.1 กิโลวัตต์เนี่ยผมขอเรียกเป็น 7.2 กิโลวัตต์ก็แล้วกันปัดขึ้นให้เป็นตัวเลขกลมๆ ตัวนี้เราจะมีให้เลือกเป็น2 config ก็คือเป็น8คูณ1คำว่า8คูณ1ก็คือ 8 ก้อนเรียงกัน 1 แถว ขนาดก็จะออกทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ หรือ 2 4คูณ2 config เป็น4คูณ2ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเรียงออกมาขนาดมันจะประมาณอยู่เกินกว่าครึ่งนิดนึงแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่า ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยพื้นที่ติดตั้งเป็นยังไงเรามีทั้ง 2 แบบนะครับมีทั้งแบบยาวๆอย่างนี้กับมีแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอันนี้คือตัว 25.6 โวลต์ ตัวนี้เนี่ย continue discharge current คือ 140 แอมป์ BMS เนี่ยเหมือนกันครับมีจอเหมือนตัวนี้ให้ดูเหมือนกัน คือหลักการเหมือนกันทุกอย่างนะครับมีจอมีปลั๊กมีจุดต่ออย่างนี้เหมือนกันกันน้ำเหมือนกันนะครับน้ำหนักตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 57 กิโลถัดมาจะเป็นตัวที่เราใช้เยอะที่สุดเลยก็คือเป็นทรงที่เป็นทรงกล่องติดตั้งใต้ท้อง คือจริงๆ ตัวนี้เนี่ยคุณจะติดในรถหรือจะติดใต้ท้องอะไรก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราออกแบบมาเนี่ยเราใช้เองเนี่ยของเราใช้เองเนี่ยมาติดตั้งใต้ท้องเป็นส่วนใหญ่ เราก็เลยทำไม่ว่าจะเป็นรุ่น 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์นะฮะ คือไอ้คำว่า 12 24 48 นี่คือระบบมันนะ ระบบมันเป็นระบบ 12 ระบบ 24 ระบบ 48 แต่ว่าเวลาวัดแรงดันที่แบตเตอรี่เนี่ย ค่ากลางของแบตเตอรี่นะฮะ nominal voltage ของแบตเตอรี่เนี่ย มันจะอยู่ที่ 12.8 25.6 51.2 ถามว่าแล้วเวลา fully charge เนี่ย อย่าง fully charge แบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย มันจะอยู่ที่เซลล์ประมาณ 3.6 ตั้งอยู่ที่ประมาณ 3.6 โวลต์ เพราะฉะนั้นไอ้ 12.8 มันก็จะบวกขึ้นไปอีกก็เหมือนแบตรถยนต์นะครับ ก็จะบวกขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 14.2 12 14.2 ถึง 14.4 นะฮะอันนั้นคือแรงดันชาร์จสูงสุดที่ constant voltage ส่วนตัว 24 โวลต์เนี่ย constant voltage ในการชาร์จของมันก็คืออยู่ที่ 28.8 โวลต์ ส่วนตัวนี้เนี่ยเรามี 3 ขนาดให้เลือกจริงๆ แล้วมี 3 ขนาดนะฮะ มี 51.2 โวลต์เนี่ยตัวที่สำหรับระบบ 48 โวลต์เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 3 ขนาด คือขนาดแรกคือ 9 กิโลวัตต์อาวขนาดที่ 2 คือ 14.3 กิโลวัตต์อาวแล้วขนาดที่ 3 ก็คือ 22 กิโลวัตต์อาวคือเป็น 16 ซีรีส์ทั้งหมดที่พิเศษกว่าตัว 12 โวลต์ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีพอร์ตที่ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะฮะ เนื่องจากนี่เป็นระบบใหญ่ มันจะมี RS 485 สำหรับต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์เพื่อให้มันสื่อสารคุยกับอินเวอร์เตอร์ได้ว่าตอนนี้สถานะของแบตมันเป็นยังไงนะฮะ สถานะเรื่องอุณหภูมิในแบตก็จะมีมากกว่ารุ่นที่เป็นกล่องเล็ก ในแบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ย Oasis Power เนี่ยมีแบตเตอรี่ครบทั้ง 3 ระบบแรงดันเลย 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ กำลังก็มีให้เลือกเยอะขึ้น แล้วก็ที่มีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว 14.3 กิโลวัตต์อาวเนี่ยของเราเนี่ยเป็นแบบ8คูณ2ทรงตัวนี้เป็น8คูณ2แต่เรากำลังจะมีตัว 16คูณ1ก็คือมันจะทรงยาวๆยาวเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะก็คือว่าเรียง 1 แถวแต่มีทั้งหมด 16 ก้อน เพราะมีลูกค้าบางคนสอบถามมาว่าเขาต้องการติดตั้งเป็นทรงที่ไม่ใช่ทรงแบบนี้ต้องการติดตั้งเป็นทรงที่เป็นยาวๆเลยแถวเดียว 16 ก้อน เหมือนอย่างเมื่อกี้นะฮะตัว 24 โวลต์เนี่ยเรามี8คูณ1กับ4คูณ2ในตัว 48 โวลต์เราก็มี8คูณ2กับ 16คูณ1มาให้เลือกเพิ่มขึ้น อันนี้คือส่วนของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็มีประมาณนี้โอเคครับ ครับถัดจากเรื่องแบตเตอรี่นะฮะในซีรีส์ใหม่ของ Oasis Power เนี่ยในแบรนด์ Oasis Power นะฮะเราก็หา Air DC นะต้องบอกก่อนว่า Air DC เนี่ยถ้าไปจีนเนี่ยน่าจะมีสักผมว่ามากกว่า 200 โรงงาน มีตั้งแต่โรงงานที่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำปีหนึ่งไม่กี่พันตัวไปจนถึงโรงงานที่ผลิตปีละเป็นแสนตัว หรือผลิตปีละหมื่นตัว ทีนี้เรามี Air DC มาเนี่ยให้เลือกวันนี้เนี่ยผมพูดถึง Air DC เยอะมากก็คือเรามีตั้งแต่เมื่อกี้เราพูดแบตเตอรี่เรามีระบบ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ Air DC ก็กำลังจะเข้าสู่ยุคที่เป็น 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ เหมือนกันเลย เพราะว่าเมื่อมีแหล่งจ่ายแล้วก็มีโหลด อุปกรณ์โหลดก็เริ่มออกมากันแล้ว ตัวนี้เนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ยเรามี 2 ซีรีส์กันละกัน ผมเรียกว่า 2 ซีรีส์นะฮะ ก็คือเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างดี ต้องบอกว่าไม่ใช่โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในจีน ราคาค่อนข้างดี ก็มีทั้งระบบ 12 โวลต์ 24 โวลต์ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ เป็น rooftop จริงๆ แล้วตัวนี้มันเป็นแอร์รถบรรทุกนะฮะ แต่บ้านเราเนี่ยนิยมมาทำรถ camper กันเยอะ แต่หลักๆ ตอนแรกที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันคือแอร์รถบรรทุก เพราะว่ามันมีความสามารถในการทำความเย็นได้อย่างเดียว มันไม่ได้ทำร้อนเย็นได้เหมือนแอร์รถบ้านปกติ ซึ่งเรามี 2 รุ่นเราเรียกว่าเป็น entry level series นะฮะ มีขนาดตั้งแต่ประมาณ 6,000 BTU 5,000 ปลายๆนะฮะจนถึง 8,000 9,000 BTU แรงดัน DC ที่ใช้ก็คือ 12 โวลต์ 24 โวลต์ ถ้าเป็นแอร์แบบนี้ ถัดมาก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยของแพงขึ้นมาหน่อยมาจากโรงงานที่บอกได้เลยว่าเชื่อถือได้นะฮะ โรงงานนี้ผลิตปีละประมาณแสนตัวดีลกับโรงงานมาหมด แล้วก็ทุกอย่างเพื่อให้บริการหลังการขายมันสะดวก เราก็ใช้แบรนด์ของเราเองทั้งหมด ลูกค้าดูรู้ว่าโอเค นี่คือบริษัทนี้ขาย OasIS POWER เป็นคนขายให้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มี 12 โวลต์ มี 24 โวลต์เหมือนกัน เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Air DC Under Bench นะฮะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เราดีลกับทางโรงงานมาโรงงานที่ผลิตตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แอร์รุ่นนี้เนี่ยนิยมใช้ในอเมริกากับยุโรปในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เมื่อก่อนเนี่ยคนทำ Air Under Bench เนี่ยจะมี TRUMA นะ TRUMA เนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่ทำแล้วก็มี Dometic ทั้งสองคนเนี่ยทำ Air Under Bench แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะ แต่ว่ามันเขาไม่ได้ทำระบบอินเวอร์เตอร์นั่นมีปัญหาตรงที่ว่าเวลามันสตาร์ทเนี่ยมันก็กินไฟค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น DC inverter จริงๆเขาทำมาทั้ง 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ แต่ว่า 12 โวลต์เนี่ยสายไฟมันจะเส้นใหญ่มากนะฮะเราก็เลยไม่ได้มาทำตลาด กำลังความสามารถในการทำความเย็นคือ 8,000 BTU เหมือนกันทั้ง 24 โวลต์แล้วก็ 48 โวลต์ ด้านนี้ก็คือลมออก display เนี่ยมีรีโมท display แล้วก็รีโมทคอนโทรลที่เป็นไร้สาย ตัวนี้เป็น return air ตัวนี้เป็นแอร์เย็นออกมา ขนาดก็กระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่มาก สิ่งที่แตกต่างของแอร์ตัวนี้เทียบกับ Under Bench เมื่อก่อนก็คือด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยอันนี้แตกต่างชัดเจน เพราะว่าผมเคยทำแอร์ Under Bench มาเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็น TRUMA หรือ Dometic เนี่ยจะทำเหมือนกันก็คือว่าทางด้านคอยล์ร้อนเนี่ยเขาจะเจาะรูลงที่พื้นใต้ท้องเนี่ยเพื่อให้อากาศเย็นอากาศร้อนเนี่ยเข้าออกฐานใต้ท้อง ทีเนี้ยเวลาเราไปติดตั้งในรถ camper van เนี่ยเราเจาะใต้ท้องรถเนี่ยเวลารถขับไปทางฝุ่นเนี่ยฝุ่นกระจากใต้ท้องรถมันก็เป่าเข้ามา มันก็เข้ามาแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในคอนเดนเซอร์ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาคิดใหม่เขาทำรูอากาศเข้าแล้วก็รูอากาศออกอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นพอเราไปติดกับรถปุ๊บเนี่ยเราสามารถเจาะอยู่ข้างรถ แล้วมันก็จะช่วยไม่ให้ฝุ่นเข้าได้ ในชุดมีมาครบหมดเลยนะครับ มีท่ออากาศ มีฝาข้างนอก มีท่ออากาศด้านออกในชุดนี้นะครับเป็น Air Under Bench ที่มาใหม่ล่าสุดเลย 8,000 BTU นะครับ 24 โวลต์ 48 โวลต์ มีของเลย ที่ถัดมาอีกอันหนึ่ง Dometic เนี่ยเดิมเนี่ยเรามีแอร์ที่เป็นใช้ไฟ 220 โวลต์ แต่ด้วยวันนี้เนี่ยทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Dometic myCOOLMAN Webasto เนี่ยมีแอร์ใช้กับระบบ 48 โวลต์ DC ออกมาละ หลักการคือระบบการทำงานเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องศึกษาอะไรใหม่ เหมือนระบบแอร์ 220 โวลต์ตัวปัจจุบันที่เรามีนี่เลย เพียงแต่ว่ามันใช้ไฟ 48 โวลต์ DC ข้อดีของการใช้ไฟ 48 โวลต์ DC ก็คือถ้าเราใช้คู่กับแบตเตอรี่เราที่เป็นระบบ 48 เนี่ยเราสามารถที่จะปิดอินเวอร์เตอร์ตอนที่เราไม่ใช้งานได้ เช่น อย่างทุกวันนี้เราต้องเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วเราเปิดแอร์ซึ่งถ้าเกิดว่าระบบ 48 โวลต์ออกมาเนี่ยมันก็จะมีข้อได้เปรียบในรุ่นของ 220 โวลต์ก็คือว่ามันสามารถที่จะปิดอินเวอร์เตอร์แล้วเราดึงไฟตรงจากแบตเราก็จะช่วยลดความสูญเสียใน loss ของอินเวอร์เตอร์ไปได้ แต่แน่นอนการลดความสูญเสียไปเนี่ยมันก็ได้ประหยัดในเรื่องของพลังงานมากขึ้น ระบบการทำงานอย่างอื่นเหมือนกันก็คือเป็นระบบ reverse cycle คำว่า reverse cycle ก็คือทำร้อนได้เย็นได้เป็น 48 โวลต์ DC มีมาครบหมดทั้ง Dometic myCOOLMAN แล้วก็ Webasto อันนี้เริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มมีติดตั้งทดสอบ ยังอยู่ในขั้นตอนสำหรับแอร์หลังคาตัวนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะคือของเนี่ยผลิตออกมาขายแล้ว แต่อยากขอทดสอบให้มั่นใจอีกทีนึงว่าสามารถใช้ในอากาศสภาพแวดล้อมในประเทศไทยอย่างไม่มีปัญหา ตอนนี้เราทดสอบทั้ง myCOOLMAN แล้วก็ Dometic แล้วนะฮะสำหรับตัว 48 โวลต์ก็จะช่วยลดเรื่องของกระแส standby ของอินเวอร์เตอร์ลงไปทำให้เราประหยัดพลังงานไปได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้กับอินเวอร์เตอร์ของ Oasis เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องหาที่ชาร์จใหม่ แต่เนื่องจากถ้าใช้ครบชุดของ Oasis ทั้งหมดเนี่ยทั้ง Oasis 2 48 โวลต์บวก Air 48 โวลต์เนี่ยข้อดีก็คือเรายังมีระบบ charger ที่สามารถชาร์จได้ถึง 3.6 กิโลวัตต์ max นะฮะก็ประมาณ 3 กิโลวัตต์ที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้วก็อีก 6 กิโลวัตต์ที่จ่ายให้กับโหลดอื่นๆได้ เทรนด์ปีหน้าทั่วโลกมาแน่นอนนะครับ 48 โวลต์ แอร์ rooftop สำหรับรถบ้าน เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันต่อตรงกับ DC ได้เลย มันก็จะช่วยลด loss ในตัวอินเวอร์เตอร์ไปได้ เราไม่จำเป็นต้องเปิดอินเวอร์เตอร์ทิ้งไว้ หรือว่าเปิดอินเวอร์เตอร์เพื่อจะมาจ่ายไฟ อย่างน้อยลด loss ไปประมาณสัก 5%รถบ้านยังไงก็ต้องใช้แอร์แบบนี้ ด้วยความที่พื้นที่มันเยอะแอร์แบบ DC ที่ผมพูดถึงตอนแรกเนี่ยมันเหมาะกับรถที่ห้องโดยสารไม่ใหญ่ เพราะตัวนี้เนี่ยมีอย่างมากที่สุดก็คือประมาณสัก10,000 BTU แต่มันไม่ได้เกี่ยวว่ามีกี่ BTU อย่างเดียว ประเด็นคือตัว outlet ของมันเนี่ยเนื่องจากมันเป็นแอร์ที่ออกแบบมาสำหรับใช้กับรถบรรทุก เพราะฉะนั้น outlet เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เป่าลงมาตรงๆ เนื่องจากว่าหัวรถบรรทุกเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยเขานั่งอยู่ใต้แอร์นั้นเขาต้องการเปิดแอร์แล้วเป่าลงมาที่หัวเขาเลย ในขณะที่มาใช้รถบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการท่อทางเดินอากาศที่มันส่งเป่าไปหน้าหลังหน้ารถกับท้ายรถมากกว่าการเป่าลงบนหัว นี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างแอร์ที่ดีไซน์มาสำหรับรถบ้านและก็แอร์ที่ดีไซน์มาสำหรับหัวรถบรรทุก เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำ reverse cycle เพราะว่ารถบ้านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะใช้ทั้งช่วง ปกติฤดูปกติอย่างประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ 8-9 เดือนอะตีว่า 8-9 เดือนนะครับถ้าตีว่า 9 เดือนอย่างเงี้ยก็ประมาณสัก3ส่วน4แล้ว แล้วก็จะมีอยู่บางช่วงสักเดือน 2 เดือนเนี่ยที่จำเป็นจะต้อง จะเรียกว่าจำเป็นไหม แต่ก็ถ้ามีก็รู้สึกสบายกว่า เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยจะต่ำกว่า 20 องศา ต่ำกว่า 15 องศา ถ้าอยู่ในรถก็หนาวก็เปิดฮีเตอร์ได้ แต่มันไม่ใช่ฮีเตอร์สำหรับใช้งาน คือระบบ reverse cycle เนี่ยมันไม่ใช่ความสามารถของการทำความร้อนในระดับที่ว่าข้างนอกหิมะตกไม่ใช่นะฮะมันเป็นระบบในการทำ heat transfer reverse cycle หรือ heat pump เนี่ยคือเรื่องเดียวกันบางประเทศเนี่ยเขาก็เรียกว่า Heat Pump บางประเทศก็เรียก Reverse Cycle เหมือนกัน มันคือบ้านเราเนี่ยเราใช้คำว่า Air Conditioner มันคือการปรับอากาศ จริงๆอะศัพท์มันครอบคลุมมากนะ ปรับอากาศก็คือเราปรับให้มันสบาย นั่นหมายความว่าเราปรับยังไงล่ะ ข้างนอกร้อนก็คือปรับให้ข้างในมันเย็น ถ้าข้างนอกเย็นก็คือปรับให้ข้างในมันร้อน ก็คือปรับยังไงให้มันสบายนั่นแหละคือที่มาของคำว่า Air Conditioner แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยร้อน 99% ของปี เราก็เลยรู้สึกว่าคำว่า Air Conditioner คือทำเย็นอย่างเดียว แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าในประเทศที่เขาเป็นอยู่ในภูมิอากาศโซนอบอุ่นเนี่ยคำว่า Air Conditioner ของเขาคือ Heat Pump คือการปรับอากาศในห้องที่เราอยู่เนี่ยให้อยู่ในอุณหภูมิที่สบาย โดยที่ถ้าหน้าร้อนข้างนอกร้อนก็ข้างในเย็น แต่ถ้าหน้าหนาวข้างนอกหนาวข้างในอุ่น เพื่อให้มันสบายก็คือที่มาของคำว่า Air Conditioner นี่แหละ ต่อเรื่อง Inverter จากที่เราพูดเรื่อง Inverter กันในส่วนของ Oasis Power ไปค่อนข้างเยอะคือ Oasis Power Oasis 2 Mini 24 โวลต์ 3 กิโลวัตต์กับ Oasis 2 ปกติที่เป็น 5 กิโลวัตต์ระบบ 48 โวลต์ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เรื่องที่ผมอยากจะเอามาทำคลิปเพิ่ม ก็คือลูกค้าค่อนข้างสนใจเยอะ ลูกค้าค่อนข้างสนใจเยอะคืออะไร คืออันแรกเนื่องจากที่ผมออกบทความไปเนี่ยมีบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานอินเวอร์เตอร์ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเจาะลึกให้ฟังก็มีเรื่องของการปรับสภาพแรงดันไฟฟ้า ซึ่งเดี๋ยว จะทำให้ดูเป็นคลิปละเอียดเลย ทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ลูกค้าสนใจค่อนข้างถามมาค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของระบบชาร์จโดยใช้เครื่องยนต์ ณ วันนี้เนี่ย Oasis 2 รุ่นระบบ 48 โวลต์เนี่ยเรามีระบบชาร์จกลับด้วยเครื่องยนต์เนี่ยสองแบบ แบบแรกเลยก็คือเราใช้ alternator ตัว alternator ตัวนี้เนี่ยยังเป็นระบบ 12 โวลต์อยู่ แต่ว่าเราเพิ่ม alternator เป็นรุ่นที่เป็น 200 แอมป์แบบ low RPM ย้ำนะครับ คือ alternator เนี่ยมันมีที่มาของการใช้งานนะฮะตัวที่เราเอามาใส่ที่เป็น 200 แอมป์ 12 โวลต์ตัวนี้เนี่ยเป็น alternator สำหรับใส่ในพวกเครื่องจักรกลหนักนะฮะพวกรถไถ จอห์นเดียเคสรถที่ต้องใช้งานหนักๆ มากๆ แล้วก็รอบเดินเบาต่ำต้องการกระแสสูงที่รอบเดินเบาต่ำซึ่งมันจะต่างกับ alternator ที่ติดมากับรถยนต์ alternator ที่มีติดรถยนต์เนี่ยมันเป็น alternator ที่เขาใส่มาปกติก็จะใส่ประมาณ 120 แอมป์ 150 แอมป์หรือบางบริษัทก็จะใส่มาที่ 200 250 แอมป์ที่ผมเห็นสูงสุดคือ 250 แอมป์ที่ติดมาจากโรงงานนะ อย่างรถ Ford เนี่ยใส่มา 250 แอมป์แต่ alternator พวกนั้นเนี่ยเป็น alternator ที่เป็น high RPM ก็คือว่ามันทำงานที่รอบสูงกว่า ปกติก็จะประมาณสัก 6,000 รอบ alternator นะฮะไม่ใช่ 6,000 รอบของเครื่องยนต์นะฮะ 6,000 รอบ alternator แต่ alternator 12 โวลต์ 200 แอมป์ที่เราติดตั้งอยู่เนี่ยเป็นได้กระแส 200 แอมป์ที่ประมาณสัก 2,500 รอบก็ถึงละ 200 แอมป์แล้วก็เส้นลวดก็จะเบอร์ใหญ่กว่าปกติ ตัวก็จะเป็นตัวใหญ่กว่า เพราะมันถูกแบบมาให้ผลิตไฟฟ้าที่รอบเครื่องต่ำกว่า เป็น heavy duty สำหรับใช้งานเครื่องจักรกลหนัก และทีนี้พอเราได้ alternator ที่มีความสามารถในการผลิตไฟเยอะเนี่ย ถัดมาก็คือเราต้องมีตัว DC DC converter ตัวนี้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1.7 กิโลวัตต์ ก็คือว่ามันสามารถแปลงไฟ 14 โวลต์ที่ออกจาก alternator รถยนต์ แล้วแปลงขึ้นมาเป็นไฟ 58 โวลต์ ไฟ 58 โวลต์ตัวนี้ก็จะไปชาร์จแบตลิเธียมของเรานะฮะลูก 9 กิโลวัตต์ 14 กิโลวัตต์ 22 กิโลวัตต์อะไรเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้ชาร์จ อันนี้คือแบบที่เราขายอยู่ในปัจจุบัน แต่ตอนนี้เรามีอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อยากจะชาร์จเร็วกว่านั้น ประเด็นก็คือเรามีห้องเครื่องจำกัด เรามีพื้นที่จำกัดในการติดตั้ง alternator เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะติดตั้ง alternator ที่มีกำลังมากกว่านั้น โดยที่ยังทำให้มันเป็นตัวเท่าเดิมอยู่คำถามคือมันต้องตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นอยู่กับอะไร มันตัวเล็กก็คือลวดมันเล็กตัวใหญ่ก็คือพื้นที่หน้าตัดลวดมันใหญ่ ทีเนี้ยถ้าเราต้องการ alternator อย่างตัวเนี้ย 12 โวลต์ 12 โวลต์ตัวที่เราเห็นตัวที่ผมจับอยู่ตัวเนี้ยเป็น 58 โวลต์ อย่างผมยกตัวอย่างให้ว่า 12 โวลต์ 200 แอมป์ 12 โวลต์ 200 แอมป์เนี่ยกระแสที่ไหลคือ 200 แอมป์แต่กำลังที่มันได้ก็คือ maximum 12 โวลต์ 200 แอมป์ 12 2 24 ก็คือประมาณ 2.4 2.5 กิโลวัตต์ นี่คือ max แล้วนะฮะไม่มีทางที่จะผลิตกำลังพูดถึงตัวกำลังนะครับ power เนี่ยสูงสุดก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 2.5 กิโลวัตต์ คำถามคือเราชาร์จมา 2.5 กิโลวัตต์ เราต้องแบ่งไปชาร์จให้กับรถ แบ่งไปชาร์จให้รถอะไรบ้าง แอร์ ไฟหน้า เครื่องเสียงอะไรต่างๆ เนี่ยหายไปแล้วประมาณ 600 กิโลวัตต์ เราเหลือกำลังอยู่จริงๆ ประมาณสักไม่เกิน 1,500 อันนี้คือรอบเครื่องที่ไม่ใช่เดินเบานะ ถ้าเดินเบาก็จะเหลือน้อยลงไปอีก ทีนี้พอเรามาผ่าน DC DC converter ตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเหลือกำลังที่ชาร์จแบตลิเธียมเราสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลวัตต์ maximum เลยไม่มีทาง แต่โดยเฉลี่ยนี่ประมาณสัก 1,400 1,500 ประมาณนั้น อันนี้ก็คือเป็นระบบ 12 โวลต์แปลงขึ้นเป็น 58 ทีนี้ลูกค้าก็บอกมันชาร์จได้ 1,500 ขับเป็น 10 ชั่วโมงกว่าแบตจะเต็มขับนานมาก แล้วโอกาสที่คนจะขับรถเป็น 10 ชั่วโมงนี่น้อยครับปกติเราก็จะขับวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงเราไปเที่ยวขับแวะไปต่อไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดวิธีใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีกำลังมากกว่านี้ ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะฮะเรื่องของเส้นลวด เส้นลวดเนี่ยถ้าเป็นไดที่กำลังมากกว่า 200 แอมป์เนี่ยตอนนี้เขาใช้เทคนิคใหม่ก็คือใช้ลวดแบนซึ่งก็ถูกในมุมของการปรับกำลังมากขึ้น แต่ว่าเนื่องด้วยขนาดของมันเนี่ยโรเตอร์มันตัวเล็กยังไงเนี่ยมันจะทำงานได้กระแสสูงกำลังสูงขนาดนั้น มันต้องการรอบสูง ถ้ารอบต่ำมันก็ไม่ได้ ต่อให้เส้นลวดใหญ่ขึ้น มันทนกระแสสูงขึ้น แต่กำลังมันก็ได้เท่านั้นแหละครับเพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันมีน้อย เราก็เลยคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือทำยังไงสามารถที่จะทำไดในตัวเท่าเดิม ตัวนี้เนี่ยจะตัวเล็กกว่า 200 แอมป์ 12 โวลต์อยู่นิดนึงนะ 12 โวลต์ 200 แอมป์ตัวใหญ่กว่าตัวที่ผมจับอยู่ดิ ตัวนี้จะปั่นออกมาเป็น 58 โวลต์สูงสุดที่ 70 แอมป์พอมันเป็น 70 แอมป์ปุ๊บเนี่ยมันสามารถใช้ลวดข้างในเนี่ยเส้นเล็กกว่า 200 แอมป์เท่าตัว พอลวดมันเส้นเล็กปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวสเตเตอร์มันก็จะมีพื้นที่ทำให้โรเตอร์มันตัวใหญ่ขึ้น พอตัวใหญ่ขึ้นมันก็สามารถกำเนิดพลังงานได้สูงสุด ถามว่ามันกำเนิดได้ตัวนี้ได้ถึง 4 กิโลวัตต์ ซึ่งถ้าเทียบกับ 200 แอมป์ก็มากกว่าเกือบ 2 เท่าตัว ทีนี้พอเป็น 70 แอมป์ที่ 58 โวลต์ปุ๊บเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 4 กิโลวัตต์อันนี้แรงขึ้นละกำลังเนี่ยเป็น 4 กิโลวัตต์แล้วทีนี้ถามว่าเนื่องจากรถปิกอัพในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีที่ให้ติดเพิ่มเราต้องทำยังไง เพราะตัวนี้มันจะไปติดแทนตำแหน่งไดชาร์จตัวเดิมของรถเราก็เอาตัวนี้ไปติดแทนปุ๊บตัว converter ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เก่งมาก เพราะมันมีความสามารถในการแปลง 2 ทิศทาง เราเรียกว่าเป็น bidirectional DC converter นะฮะก็คือว่าถ้ามี 13.8 มา มันจะแปลงออกมาเป็น 58 โวลต์ แต่ถ้าเรามี 54 โวลต์มาตั้งแต่ 48 โวลต์ป้อนเข้ามาด้านนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นแปลงไฟออกมาเป็นขาออกไปที่ 12 โวลต์เพื่อจะไปชาร์จแบตรถ เราใช้ระบบไดชาร์จ 58 โวลต์ทำงานคู่กับ bidirectional converter ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะดึงกำลังขนาด 4 กิโลวัตต์ออกจากตัวมันผ่าน converter ส่วนหนึ่งก็คือแปลงเป็น 12 โวลต์เพื่อจะไปชาร์จแบตรถยนต์ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเยอะมากๆนะฮะ โดยประมาณเกือบๆ 3 กิโลวัตต์อาวเพื่อจะไปชาร์จกับแบตลิเธียม ทีนี้พอเรามี 3 กิโลวัตต์ไปชาร์จที่แบตลิเธียมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จที่ประมาณ 1.7 กิโลวัตต์เนี่ย เราขับรถเป็น 10 ชั่วโมงเลยกว่าแบตจะเต็ม พอเป็นระบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราขับรถเหลือไม่ถึง 5 ชั่วโมงเต็ม เพราะฉะนั้นแบตจริงๆ แบต 14.3 กิโลวัตต์เนี่ยเปิดแอร์นอนทั้งคืนเนี่ยไม่หมดนะครับ เปิดแอร์นอนทั้งคืนใช้แบตไปประมาณ 10 กิโลวัตต์นี้ถ้าเกิดว่าเรามีระบบเนี้ยชาร์จได้ 3 กิโลวัตต์ นั่นหมายความว่าลูกค้าขับรถไปเที่ยวจอดนอนขับออกไปอีกสัก 200 โลแบตเต็มแล้วครับไม่ต้องขับนานขับไปแค่ 200 โลแค่ข้ามจังหวัดก็แบตเต็มแล้วอยู่ได้อีกทั้งคืนแทบจะไม่ต้องพกเครื่องปั่นไฟละอันนี้คือระบบใหม่ล่าสุดที่มีจริงๆก็ติดตั้งมาแล้วนะแต่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเราอยู่ในช่วง test phase สุดท้ายตอนนี้เรา test ติดตั้งในรถวิ่งทดสอบไปแล้วเนี่ยน่าจะเกือบ 5 คันแล้วที่ไม่รวมติดตั้งรถลูกค้านะครับเพราะว่าเรามีรถที่ของ My Voyage เนี่ยเราติดตั้งแล้วก็วิ่งขับทดสอบใช้งานจริงนะครับในสภาวะที่ขับจริงขับจอดขับความเร็ว100 120 ความเร็ว 60 ดูทุกอย่างมาเรียบร้อยหมดแล้วคือใน lab เนี่ยมัน test ผ่านมาตั้งนานแล้วแต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยมันต้อง field test lab test เนี่ยมันไม่ 100% นะครับ field test มันจะเห็นผลชัดเจนกว่าอันนี้ก็คือสำหรับระบบ Oasis ถัดมาที่ผมอยากจะไฮไลท์วันนี้อีกเรื่องหนึ่งให้ดูตรงนี้นะครับดูที่จอเลยนะฮะผมมีอุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่า Variac ตัวนี้นะฮะเรียกว่า Variac ทำหน้าที่ปรับแรงดันไฟ AC ผมเอา Variac มาทำเพื่ออะไรผมกำลังสมมุติให้ดูสมมุติว่าเราไปจอดลานกลางเต็นท์แล้วไฟที่มาปกติดีก็โอเคสมมุติเราได้ไฟ 225 โวลต์นะฮะจะเห็นว่านี่คือไฟขาเข้าอันเนี้ยตอนนี้สมมติผมตอนนี้ผมเป็น 228 โวลต์ขาออกคือ 230 โวลต์สมมติตอนเนี้ยเริ่มบ่ายๆมาละคนเริ่มกางเต็นท์กันเยอะแล้วไฟเริ่มตกแล้วฮะ ไฟเริ่มตกเหลือ 200 โวลต์แล้ว อุปกรณ์ในบ้านเราก็ยัง 230 โวลต์อยู่นะ ค่ำลงมากว่านี้อีกทั้งปลายสายทั้งหมู่บ้านเสียบหม้อหุงข้าวอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยตกเหลือ 180 โวลต์เอาพูดเราก็ยัง 230 โวลต์นะเอาตกลงไปอีกแย่กว่านั้นอีกกลางคืนเกิดมีบ้านไหนติดแอร์ ลงมาเหลือ 150 โวลต์ไม่ต้องกลัวครับมันเหมือนน้ำประปาไหลช้าระบบเราคือเหมือนอันนี้คือถังน้ำที่บ้านอันนี้คือน้ำประปาไหลช้าแต่ออกจากถังไปเนี่ยเราต่อปั๊มเข้าระบบบ้านเราแล้วเราเปิดน้ำอาบแรงปกติน้ำประปาไหลช้าก็ปล่อยให้เรื่องของประปาไปลดลงมาอีกเรื่อยๆ140 130 120ซึ่งมันในชีวิตจริงมันไม่ต่ำขนาดนั้นนะครับในชีวิตจริงมันไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีหมู่บ้านไหนหรือว่าไม่มีระบบไฟฟ้าไหนในประเทศไทยที่แรงดันมันจะต่ำขนาดนั้นแล้วพอต่ำขนาดนั้นอุปกรณ์อื่นพังไปหมดแล้วนะฮะคือถ้าเป็นแอร์เป็นอะไรที่ต่อไฟอยู่เนี่ยถ้าแรงดันต่ำขนาดนี้คือพังแน่นอนนะครับพังเลยควันขึ้นเลย อันนี้ของเราเหลืออยู่130โวลต์แล้วมันยังทำงานนะเดี๋ยวผมจะลองลดลงไปต่ำกว่า120โวลต์ปุ๊บระบบตัดออก ระบบจะร้องเตือนเลย แล้วก็ไฟ จะไม่ตัดไฟด้านขา Input เข้ามาแล้ว เพราะว่าไฟมันต่ำเกินนะครับ คือระบบเราเนี่ยมันก็ตัดออก เพราะว่าถ้ามันต่ำมากขนาดนั้นเราก็เสียเหมือนกันเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ฮะว่า ถ้าไฟต่ำมากๆก็ควันขึ้นแล้วของเราเนี่ยก็คือถ้าไฟมันต่ำมากๆเดี๋ยวมันก็จะจ่ายไม่ไหวมันก็ตัดออกไปเลย ตัดระบบออกไปก่อนนะครับรอจนกว่าไฟมันจะกลับมา พอไฟมันกลับมาปุ๊บมันตัดกลับมาต่อเองเราจะเห็นสัญลักษณ์เดี๋ยวตึ๊ก กลับมาต่อเข้าเป็นระบบชาร์จแบตก็เหมือนกับเราเปิดน้ำไหลเข้าในถัง Oasis Power นะฮะทั้ง Series 2 แล้วก็ Series 2 Mini มีฟีเจอร์นี้ ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากๆ อันนี้เป็น Fuel Proof นะครับเพราะว่าเราใช้งานในจริงๆเนี่ยในประเทศเนี่ยเราเจอปัญหานี้มาเยอะมากคือผมเองขับรถเที่ยวมาก่อนที่จะมาทำสินค้าพวกนี้เนี่ยเราเจอปัญหาว่าเราไปเสียบลานกลางเต็นท์หรือเราไปเสียบในป่าในที่อุทยานอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เดินสายไฟเส้นใหญ่มาให้เราทางแก้เนี่ย step แรกก็คืออย่างที่บอกเรามี input limit เราตั้งได้ 3,000 1,500 600 แต่แม้กระทั่งเราลดมาเหลือ 600เนี่ยบางครั้ง 600 มันก็ยังไม่พอแรงดันก็ยังตกอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีระบบอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่บอกว่าต่อให้เราลดมาเหลือ 600 แล้วเนี่ยมันดึงไฟแล้วเนี่ยคือช่วงกลางคืนในบางหมู่บ้านเนี่ยต่อให้เราไม่เสียบปลั๊กของเรานะครับลองวัดไฟดูก็ได้อาจจะเหลือแค่ไม่ถึง 200นะเหลือ 180 เพราะว่าคนอื่นเขาใช้หมดแล้วเหลือ 180เพราะฉะนั้นเราก็ลดไฟเหลือ 600แล้วเราก็ยังเหลือ 180 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องออกแบบมาแล้วก็เราต้องคิดเผื่อไปก็คือว่าแม้กระทั่งไฟตกมาเหลือ 180 170 160เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องได้ก็คือเราต้องไม่พังต้องไม่เป็นไรต้อง 180 ก็ได้ 170 160 ก็ได้อย่างเงี้ยอย่าง159เนี่ยเราต้องไม่เป็นไรเราต้องไม่ควันขึ้น แล้วก็เราก็ค่อยๆ ดึงไฟมาเหมือนน้ำมันไหลช้าก็ช่างมันก็ปล่อยมันไหลช้าๆไปชาร์จไปดีกว่ามันไม่มีเลย อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์เด่นที่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกทีว่าคราวที่แล้วผมไม่มี Variac ก็เลยไม่ได้ test ตัวนี้ให้ดู เพราะว่าอันนี้คือเราไปเสียบในสถานที่จริง เราไปใช้งานจริง เราเจอปัญหามาจริง ๆ เราถึงได้มาออกแบบอุปกรณ์เพื่อให้มันทำงานฟังก์ชันพวกนี้ได้ โอเคนั้นในส่วนของ Oasis Power Series ทั้งหมดนะฮะทั้ง Battery Pack Series DC Air Series แล้วก็ระบบ Inverter Series เนี่ยครบหมดแล้ว วันนี้เอามาพูดให้ฟังโดยละเอียดอีกทีหนึ่งโอเคครับผม